โอ้ หาอยู่ตั้งนาน ได้เจอสักที โอ้ ได้เจอ Sumitomo สักที เอาก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผม เอ็กซ์น้อยแมคโครซิ่งครับ โอ้ หาอยู่ตั้งนานครับผม หารุ่นนี้อยู่ตั้งนาน SUMITOMO เอส เอช สองหนึ่งศูนย์รุ่น เอฟ ห้า ครับผม โอ้ หาอยู่ตั้งนาน ได้เจอสักที ก็คือเขามาขุดสระครับผม ไม่ได้ขยายสระผม แต่ขุดให้มันลึก โอ้ ขี้เลน เนี่ยขุดให้มันลึกครับผมเนี่ย ป่าพวกหญ้าป่าอะไรต้องเอาออกครับผม เดินเข้าไปข้างหน้าไม่ได้ผม ข้างหน้าเป็นน้ำแล้ว เดินเข้าไปสู่ได้แค่นี้หาอยู่ตั้งนาน ได้เจอสักที Sumitomo ตัวนี้เป็น SUMITOMO เอฟ เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า ครับผม ตัวนี้ใช้ roller หมดเลยครับผม roller ข้างบนสองตัว roller ข้างล่างเจ็ดตัวครับผม แล้วก็บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร boom arm เสริมสามแฉกถ้าสีถ้าสีกล้องมันไม่สวยก็ขออภัยด้วยครับผมถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยครับ เมื่อวันก่อนเราดูโอแมสุ พี ซี สองร้อยรุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ ครับผม เดี๋ยววันนี้มาดู Sumitomo กันบ้างครับ สลับกับหน้างานเออถนนสี่เลนครับผม เป็นงานท้อยผมงานท้อยใกล้ๆก็คือป่าอันนี้ผมดงอันนี้มันบังครับผม ว่าจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นก็ยืนไม่ได้ผมมันเป็น โคมมันเป็นเลนแล้วครับ เลยต้องทำใจมายืนอยู่ตรงนี้เอา ก็ถือว่ารุ่นนี้บุ้งกีใหญ่พอสมควรครับผม ไม่ใช่บุ้งกีหนึ่งคิวนะบุ้งกีศูนย์จุดเก้า อ่ะรอรถดำมาครับผม โอเคครับผมรถน้ำมาละ ถ้าสีอาจจะไม่สดก็ขออภัยด้วยครับผม ผมดูในกล้องแล้วสีมันอยากจางๆครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าไม่ได้ยินเสียง รถขุดก็ขออภัยด้วยครับผม เดี๋ยวรออีกสองเดือนครับผมอดทนเอาเผื่อผมจะได้โทรศัพท์ใหม่ ก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยครับผมช่อง เอ็กซ์น้อย แมคโครซิ่ง ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อไปครับ อย่างเพื่อนผมครับผมเพื่อนผมบอกว่าทำไมไม่ทำเกี่ยวกับ Free Fire ครับผม ผมบอกเลยว่าผมชอบสิ่งที่ผมทำครับผม ก็คือผมชอบขี่รถเออมอเตอร์ไซค์ออกไปต่างที่ต่างถิ่นครับผม ออกไปถ่ายคลิปแถวนั้นแถวนี้ครับผม ถามว่าอยากอยากทำเกี่ยวกับ Free Fire ไหมก็อยากทำครับผมแต่ผมชอบทำสิ่งนี้มากกว่า ถ่ายเกี่ยวกับรถขุดครับผม บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันครับผมบางคนก็ชอบถ่ายรถ แข่งรีวิวเกมไลฟ์สดก็ชอบไม่เหมือนกันครับผม มันบังคับกันไม่ได้ครับ ถ้าคนเราชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นครับผม อย่างผมชอบแบบนี้ก็ผมก็ทำแบบนี้ไปครับผม ถ้าไม่ได้ยินเสียงรถ เออไม่ได้ยินเสียงรถขุดก็ขออภัยด้วยครับ อู้ดินติดดินติดมุ้งกีเต็มจังอะ อ้าวซีวีไปขุดฝั่งนู้นนะ กล้องสั่นก็ขออภัยด้วยครับผมเหนื่อย เดี๋ยวรอรถขุดมาแป๊บนึงครับผมไม่รอรถดามมาดิ อ่ารถดำมาละเปลี่ยนมุมครับผม มาฟังเสียงรถขุดกันบ้างครับ ด้านหลังเขาเขียนว่า SUMITOMO ครับผม กล้องสั่นก็กลัวท่านผู้ชมดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับผม เดี๋ยวพาไปถ่ายอีกมุมนึงครับผม มามุมนี้เสร็จก็ไปถ่ายอีกมุมนึงครับผมรอแป๊บนึงอ่ะ มุมนี้พอได้อยู่ครับผม โอ้ดินติดหลังกระบะด้วยสิบล้อครับผม บรรยากาศดีมากผมร้อนได้ใจเลย ร้อนก็อดทนเอาผมทำเพื่อท่านผู้ชมดู ถ้าไม่ได้ยินเสียงรถผมก็ขออภัยด้วยครับ แม่เสียง Sumitomo เพราะมากเลยครับผม อู้ดูหอนดิ แม่ตักเต็มอุ้มดีเหลือเกิน เดี๋ยวอีกสักรถกันนะครับผม โอ้ เร็วมากๆเลย